ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
ค่ะนี่แหละเมืองไทยค่ะ
ครับเอาใจคนรักศิลปะนะครับ
ใช่งานอาร์ต
ใคร ที่เคยเข้าใจว่างานศิลปะเนี่ยมันดูสูงเข้าถึงยากต้องไปชมตามแกลเลอรี่หรูๆนะครับวันนี้จะพาไปที่บ้านสามครูนะครับตลาดไม้หัวตะเข้ที่ลาดกระบังนะครับไปชมผลงานศิลปะสวยๆกัน
อืม ใช่ ลาดกระบัง เขาบอกว่าสวยมากนะคะแต่ละคนมีชื่อเสียงกว่า 28 ท่านสร้างสรรค์ผลงานนะคะ
ครับไปชมกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกทีครับ
ค่ะ
ผลงานศิลปะหลากหลายรูปแบบที่แขวนเรียงรายเป็นแกลเลอรี่เล็กๆ เปิดเป็นนิทรรศการศิลปกรรมหน้าน้ำ ณ บ้านสามครู เรือนไม้หลังเก่าในตลาดไม้หัวตะเข้เขตลาดกระบัง ซึ่งผลงานแต่ละชิ้นได้ถูกสร้างสรรค์ขึ้น โดยปรมาจารย์ทางด้านศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของอนุพงษ์จันทร วุฒิกรคงคา อลิตาจันฝังเพชร แดงบัวแสง หทัยรัตน์มณีรัตน์ และอีกมากมายกว่า 28 ท่าน รวมไปถึงผลงานของศิลปิน และนักศึกษาชาวต่างชาติ ที่ได้นำผลงานเข้ามาร่วมแสดงด้วย
พอดีเดือนนี้เป็นเดือนกันยายนนะครับเป็นช่วงที่น้ำไหลแล้วก็ช่วงนี้น้ำจะเยอะมากในช่วงบริเวณนี้ครับก็พอดีชุมชนเขาก็เลยคุยกันว่าเราน่าจะจัดธีมที่เกี่ยวข้องกับน้ำครับ โดยเชิญศิลปิน หลายๆคนนะครับก็สร้างผลงานศิลปะมาแสดงในธีมว่าหน้าน้ำครับเกี่ยวกับน้ำโดยเฉพาะเลยครับ
นิทรรศการศิลปกรรมหน้าน้ำจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นค่ะ ใครที่ชื่นชอบผลงานศิลปะ หรือติดตามผลงานของเหล่าศิลปินมืออาชีพแต่ละท่านแล้วก็ไม่ควรพลาด เพราะศิลปินได้ถ่ายทอดผลงานมาในมุมมองที่หลากหลายทีเดียว
คนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะคาดหวังว่าศิลปินที่เขารู้จักเพราะเขาเห็นชื่อเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าอยากเข้ามาดูงานอยากดูความเปลี่ยนแปลงหรือว่า ศิลปินบางคนเนี่ยถ้าให้คอนเซปต์กับเขาเนี่ยเขาจะแสดงออกมายังไงเพราะว่าศิลปินมีชื่อหลายๆท่านเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของเขาไงครับพอมีธีมขึ้นมาเขาจะแสดงออกยังไงอยากให้มาดูครับเพราะว่านิทรรศการนี้ใกล้ จะสิ้นสุดในเร็วๆนี้ครับเพราะว่าอยากให้บริเวณชุมชนตรงเนี้ย มีความเคลื่อนไหวมากขึ้นให้เจริญเติบโตต่อไปครับ
นอกจากจะได้ชมงานศิลปะแล้ว ที่นี่ยังเป็นตลาดไม้ริมน้ำอายุเก่าแก่กว่า 100 ปี ให้คุณได้พักผ่อน พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตของคนหัวตะเข้ ซึ่งใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเงียบสงบด้วยค่ะ
อ่ะนะครับก็งานศิลปะไม่ได้เข้าถึงยากอย่างที่คิด
ค่ะ ใช่ไปเที่ยวกันได้ตลาดหัวตะเข้นะคะที่บ้านสามครูนั่นเองไปชมงานศิลปะดีๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะปิดท้ายวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะของกฟน.นั่นเองนะคะการไฟฟ้านครหลวงเขามีการจัดกิจกรรม
ครับ อืม
กฟน.พร้อมทุกวินาทีเลยนะ
ครับ ครับ
ในการประกาศความพร้อมรองรับทุกสถานการณ์นะคะเพื่อมอบบริการที่ดีแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้ของกฟน.กันค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นายสมชาย โรจน์รุ่งวสินกุล ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.เป็นประธานเปิดกิจกรรมกฟน.พร้อมทุกวินาที เพื่อประกาศความพร้อมการดำเนินงานของกฟน.พร้อมรองรับทุกสถานการณ์ในการให้บริการที่มีคุณภาพ และรักษาความต่อเนื่องทางธุรกิจให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งภายในและภายนอก ทั้งนี้กฟน.กิจกรรมพร้อมทุกวินาที ได้จัดขึ้นภายใต้ยุทธศาสตร์การเตรียมความพร้อมแห่งชาติ และภารกิจของการไฟฟ้านครหลวง เพื่อเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของกฟน.ในฐานะหน่วยงานที่พร้อมทุกวินาทีในการให้บริการ โดยให้ความสำคัญกับการดำเนินงานด้านบริการ ความต่อเนื่องทางธุรกิจของกฟน.ตลอดจนการจัดกิจกรรมดังกล่าว ยังถือเป็นการประชาสัมพันธ์นโยบายให้บริการความต่อเนื่องทางธุรกิจของกฟน.ให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภายในและภายนอก เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างความมั่นใจในมาตรฐานการให้บริการของกฟน.
การจัดงานในวันนี้นะครับกฟน.พร้อมทุกวินาทีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่การไฟฟ้านครหลวงต้องการให้ พนักงานในองค์กรนะครับมีความตระหนักในเรื่องของการที่เราจะต้องบริหารในเรื่องของความต่อเนื่องในการดำเนินการของการไฟฟ้านครหลวง หรือเรารู้กันในคำที่ว่า BCM นะฮะหรือ Business Continuity Management ซึ่งก็เป็นสิ่งที่กฟน.จะต้องเตรียมความพร้อมทุกๆวิกฤตที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกิด การจ่ายไฟได้อย่างปกติ ที่ผ่านมาเราเกิดวิกฤตมาในหลายๆภาคส่วน อย่างเช่นในปี 53 ก็มีวิกฤตในเรื่องของความไม่สงบทางการเมืองนะครับ ปี 54 ก็เป็นเรื่องที่น้ำท่วม ซึ่งตรงนั้นเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับงั้นในวันนี้เนี่ยกฟน.พร้อมทุกวินาทีเนี่ยเราต้องการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประชาชนและผู้ใช้ไฟว่าเมื่อเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ยกฟน.จะอยู่ข้างเคียงประชาชนอยู่เสมอ
นอกจากนี้กิจกรรมดังกล่าว ยังถือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม เพื่อที่การไฟฟ้านครหลวงจะได้มีแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการเกี่ยวกับการพัฒนาระบบไฟฟ้า ให้มีความมั่นคง และสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพงานบริการ และขับเคลื่อนความต่อเนื่องทางธุรกิจขององค์กรได้อย่างยั่งยืน